ปะเราเบิด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมโอ้ กับบ่าวอิสระหนุ่มหน้ามนต์คนอุดรคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มาเบิ่ง
ก็มีแต่กู
การ
มันบ่มีหยังเลย
มาเบิ่งการอยู่กินกันของไอ้โรงพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตให้เบิ่งว่า โรงพิมพ์ซุมื้อนี้
หยังอีกแล้ว
ที่ผมอยู่
ไหนวะ กูต้องไม่ใช่กูวะ
เขตซินเตียนนี่ล่ะไอ้นี่แหละโรงพิมพ์หม้องผมอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งว่าพี่น้องเราเป็นจั่งใดการอยู่การกินพี่น้อง ข้อยสิอัปเดตให้หมู่เจ้าเบิ่ง ทุกเทื่อ อัปเดตให้เบิ่งตอน ที่ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาถามพนักงาน หรือว่า คนที่ร่วมกัน ที่อยู่ป๋าอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะ <laughs> ที่บ่าวอิสระอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะ ว่ามันเป็นจั่งใด มื้อนี้ไปถาม เครื่องใหญ่มันก่อน
อ๋อไปเอาอันนั้นมาแม่ เอาอันขวางม่านเด่นเนี่ย
เอาถามทิดดอยก่อน
เอาอันนั่นแหม มันเวียง
ครับผม
มันนวล
ครับ
ครับป๋า
อย่างน้อย
ผม
บอน
ให้ป๋าถามเนี่ย
ครับว่าป๋า
ว่า บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหน
อยู่เหนือครับคนอาขาครับผม
อ๋ออยู่เหนือวะเหนือเจ้าเหนือแต้เหนือบ้างนะ
ครับผม บ่แม่นคนเหนือเด้อยู่เหนือซื่อๆแต่เป็นคนอาขา
คนนาขาบอก
ก็คนเหนือแหละ
เออ
ครับผม
แล้วมาทำงานที่
ไต้หวันสาม สามปีแล้วครับ
โรงพิมพ์ไหมนะ
ครับผมสามปีแล้ว
แล้ว แล้วเป็นยังไงมั่ง เป็นยังไง
เอ้ยก็ดีนะป๋าก็ดีนะ
ดีไหมดีไหม
ดีดีดี
อ๋อ
มีเมียจักคน
มีเมียจักคน เอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันสอดถามมาเมียจักคนมาด่ะ
อ๋อยังยังยังมีเมียคน
อ๋อมีเมีย
มีเมียแล้วมีลูกแล้วอย่าจีบนะ
โอ้มีเมียแล้วมีลูกแล้ว
ครับผม
อ๋อ มีเมียแล้วมีลูกแล้ว
ครับ
โอ้ เออก็
ก็เรื่องงานเรื่องงานก็โอเคป่ะโอเคครับโอเคโอโอเคครับทุกคนเรื่องงานไต้หวันก็โอเค
ใช่ โอเคไหม ถ้า
ไอ้จุดที่เราอยู่ก็โอเคป่ะ
เออแล้วถ้าเป็นเพื่อนพี่น้องชาวไทยเขาอยากจะมาบอกเขาหน่อยได้ไหม
อืม
บ่ไปเกาหลีดีกว่า
ว่าว่ายังไง
มามาไต้หวัน
อืมถ้าให้แนะถ้าให้แนะนำนะป่านะ
อืม
อย่ามาไต้หวัน ไต้หวันเงิน
อ๋อ
เงินมีเงินได้แต่
แต่มันน้อยบอก
ไม่ดีไม่ดีเท่า ที่อื่น
อ๋อใช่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 
และ
แม่น เงินดาวให้
อ่ะโควิดมาแล้ว
เอาอีกแล้ว โอ้
อ่ะ
ย
อย่างน้อยๆเรามาต่างเราจากบ้านจากเมืองมาแล้วเราไปที่แบบดีๆดีกว่า
อืม โอเคครับผม
มองเงินมันก็ได้พอได้อยู่พอได้เก็บพอได้สอยตาม
อ่า
แล้ว
ดี
ภาษา
อ่าใต้ใต้
บ้านเฮาล่ะ
ถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกก็ไปที่อื่นดีกว่า
อ๋อ
อย่างเกาหลีอย่างอิสราเอล
อืม
อย่างออสเตรเลีย
อืมอืม
ดีกว่าไต้หวันแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าอยากเอออยากมาลองใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันก็มาได้ครับ
โอ้แสดงว่า
ใช่
ชวนให้มาได้อยู่แต่ถ้าโรงงานนี้แหละ โรงงานนี้ก็พอได้ไหม
อ๋อโรงงานนี้หมายถึงโรงงาน แค่นี้ใช่ไหมโรงงานโรงงานนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า แค่โรงงานนี้ก็เงินเดือนก็พอใช้ได้นะจริงๆ
มันก็ ใช้ได้อยู่ก็ขั้นต่ำมาสองสองหมื่นห้าไม่ใช่ป่ะ
ใช้ได้นะ เออเหยียบสามหมื่นนะป่า
ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะเงินเดือนไง
ถ้ามี อ๋อเฉพาะเงินเดือนก็
สองหมื่นห้า
ก็อย่างที่เรารู้แหละครับ
อืมแล้วก็
แค่เงินเดือนก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้ามีโอมีอะไร
ก็สามหมื่นอัพ
แล้วแต่แผนกด้วยแต่แผนกที่อยู่ก็โอเค
แล้วแต่แผนก แผนกแผนกป๋าที่อยู่นะก็หมื่นแปดหมื่นเก้าเองนะ
ครับ ฮะ
ใช่
หมื่นแปดหมื่นเก้า
จริงๆ ใช่
เวลาเงินออกก็ปากก็
รับนั่นแหละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าแค่นั้นแหละ
โอเคครับครับ ครับครับ แล้วปามีอะไรจะทำอีกไหมครับ
อืม ไม่มีแล้วล่ะน่าจะพอแค่นี้แล้วล่ะไม่ถามอีกแล้วล่ะ
เออเรื่องเรื่องเรื่อง
<laughs> แล้วเรื่องอะไรอีกที่บอกให้ ว่าที่บอกชาวไทยด้วย คนไทยที่เราจะมาหรือไม่มาเงี้ยมาเนี่ย
ก็อย่างที่บอกถ้า ดีที่สุดก็
ญาติพี่น้องญาติพี่น้องถามญาติพี่น้อง
ครับผม อืมไต้ไต้หวันก็พูดไปหมดแล้วอย่างที่พูดไปก็ไปไปที่อื่นดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ที่อื่นดีกว่า ไอ
ประมาณนั้นบอก
แต่ไปที่อื่นก็ลำบากนะป่ะนะ
ลำบากสิมาที่นี่ก็ลำบากเหมือนกัน
ไปตากแดด
บ่เราบ่รู้งานไง
ตากแดดปะ อันนี้
เหรอ
สอดได้บ่นี่
ด้วยความรู้สึกนะครับ มาอยู่โรงพิมพ์รู้สึกว่า
ครับ
สบายไปเลยถ้าเทียบ
เพราะ
คือดูดูตาม ดูตาม YouTube
ครับผม
โอ้ยปะอิสราเอล ออสเตรเลีย
อือฮึ
อ่ะอันนี้ดู YouTube นะ
ครับ
บ่โรงงานไต้หวันมันก็มี
เกาหลี
กู
ครับผม
ให้กูสอนบ่
เขาเขา
ไว้สอนเลยบ่
โอ้ยป๋าเขา ปลูกกระหลำ โอ้ยตากแดดใช่ปะ
โอ้ย ขนาดคนทำงานก่อสร้างในไต้หวันใช่ไหม
เขายังไม่บ่นเนี่ยบ่นแล้ว
เขาไม่บ่นเขาเงินเดือนเขาก็สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ก่อสร้างอะไรก็มีนะป่ะนะ
เขาไม่โอ เดือนหนึ่งเขาก็นู่นอ่ะสามหมื่นกว่าสี่หมื่นนู่น
โอเค
แต่เราทำไงได้
ป่า ใช่
เอ้าถามตรงนี้ออกจากแอแอแล้วปุ๊บ มาถามนัด อาเธอร์มั่ง
อันนี้ตอบไปหมดแล้วนะ
ครับผม อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับคัรับผมเอฟ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ซี นะครับน้อง
เอฟซี
เอฟซีบ่าวอิสระครับผม
ทุกคนนะครับที่สนับสนุน
ครับผมให้ถามเนี่ยมันเป็นยังไงซุมือเนี่ยมาอยู่ไต้หวันจักปีแล้ว
ขี้ข้าน
หือ ถามอยู่ไต้หวันจักปีแล้ว จังไรจังมาขั้น
เมื่อยไหม
ถามมาอยู่ไต้หวันจักปีแล้ว
มาอยู่หาหกหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว
โอ้โห
ห้าหกปีแล้วมันเป็นจั่งใดซุมื้อนี่เป็นตาอยู่บ่
แม่นแต่ว่ามีแต่อยู่
เป็นตาอยู่อยู่
อยู่
เออ
มีแฮงอยู่แล้ว
มีแรง
แม่น
มันหมายความว่าจั่งใดมีแรงนี่
อันนี้ไงมีแฮงไงนะเป็นไฟใส่แล้ว
อ๋อเออใครอยู่เพิ่น
อะไรประมาณ
เออมี
เป็นเสี่ย
นั้น
แฮงมีแฮงเออ
เพิ่นเป็นเสี่ยเพิ่นเป็นเสี่ย
<laughs> ประมาณนั้น
มีแฮงมีอยู่ดีมีแฮงเฮาจั่งซี้แหม
แม่น อ๋อ
บ่อยู่บ้านก็ใช้อยู่ตลอดอยู่
แต่ทำไมตามึงเยิ้มวะ
บ่ ก็ธรรมดา
ธรรมดาโอ้กินเหล้ากินเหล้าเนี่ย
แม่น ได้กลับคืนมา ได้กลับไปพักอีกเที่ยไปนี่
บ่บ่ยังบ่ได้กลับเลย
จักปีแล้วมาอยู่นี่
ห้าปีแล้วเนี่ย
ห้าปีแล้วบ่
ห้าปีแล้ว
บ่ได้กลับไปพักเที่ยบ่
บ่บ่บ่
อีพ่ออีแม่อยู่บ้านโทรมาหาบ่เที่ยบ่นี่
โทร
อืมโทรอยู่
โทรอยู่ก็
ได้ลูกได้เมียไปเนี่ย
ถามคำตอบคำแล้วมึงอ่ะ
อืมก็สร้างพ่อสร้างแม่แล้วแต่สิโทรบ่โทร
ข้อยถาม ให้บ่าวอิสระถามจักบาทได้ลูกได้เมียไป
เอ้ย
ว่าอย่าหันหน้าไปจั่งซั้น
บ่ยังบ่มียังบ่มีโสด
โอ้เป็นคนโสดว่าซั้นเถาะ
โสด
โอ้สว่าได้ถอนนี่ว่าโสดโสดรู้จักว่าโสด
แม่น
บ้านนี้คิดฮอดบ้านนำบ่นี่
มันก็คิดฮอดเป็นธรรมดาแหละเนาะเราเป็นคนมาจากไกลเนาะ
อืมบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสอ้าย
อยู่บ่บอกบ่ได้บ่
เอ้า
หนองคาย
บอก เอฟ ซี แหน่บ่บอกกับ
เนาะอยู่หนองคายเนาะ
โอ้หนองคายบ่ดินดำน้ำกุ่มปลาเข็งบ่อนคือแขแกงหาง <laughs> เพิ่นว่าซั่นเด้น่ะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าคำว่า
เออเพิ่นว่าเพิ่นพาเว้าอืมอยู่หนองคายเนาะบ้านเกิดเมืองนอนเนาะมานัด
หนองคายแท้ๆ
ครับผม
เมืองพญานาคแหล้ว
ครับอุ้ยพู้นแหล้วไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปะ
อืม
ไส้เดือนเปล่า
เดี๋ยวบ่าวอิสระกลับไปเดี๋ยวสิไปถ่ายบั้งไฟพญานาคมาให้เบิ่งไปหาบ่าวนัดนั่นล่ะ
พญานาค พญานาคหรือไส้เดือนป่ะ
หืออะไรนะ
อืมครับพญานาคหรือไส้เดือน
ไม่ใช่ไส้เดือนเด้
น่าจะเป็นปลาไหลก็ได้ที่ว่ายอยู่ในน้ำอ่ะ
โอ้ยบักโขงเจียม <laughs> เอางี้
ของมันของแท้ของ
อืมของแท้
ครับครับครับ
อยู่บ้านกูน่ะ
กะ
ครับผมครับผม
กะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
จั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ว่าบางคนก็เชื่อแต่บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อ
เอ่อ
แม่นคน
บางคนบ่เชื่อเนี่ย
คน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 บ่เชื่อนี่อันนี้
มี อือฮึ
ก็หลายคนนะ
มีแนวเกิดขึ้นหลายอย่าง
มีมีคนหลายคนนะเกิดขึ้นนะที่บอกเลยนะ
แม่น แต่ผมนี่
บอกใน ในนี่เลยอะ
แต่ผมนี่เป็นคนอุดรผมเชื่อ ผมเกิดมาแล้วประมาณจัก โอ้สิบแปดปีแล้วพี่น้อง
สิบแปดปีแล้วเจอพญานาคแล้วเรียบร้อย
แม่นครับผม
บ่ บ่บ่เจอพญานาค
อืม ผมเจอมาแต่น้อยๆพู้นเออ
แต่ว่า บ่ หมายถึงในความในความคิดกูน่ะ
ผมเชื่อพี่น้อง เอาโอเค เดี๋ยวผมสิบอกให้ เป็นจั่งใดความคิดของเจ้า เจ้าอยู่หนองคาย
โอ้ผมเชื่อมาอั่นตั้งแต่เกิดแล้ว
นั่น ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่
เซาเซาแปดแล้ว
ยี่สิบแปดผู้นี้เด้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับผมครับผม
เจ้าอยู่อาข่า
อาคาครับ
ครับผม
แต่แต่ไม่เคยเจอพญานาคเพราะ
ครับผม
ทางเหนือไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ
ใช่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 
อืมครับผม
ก็บ่
แต่ว่าผู้นี้
บ่บ่เจอดอกแต่ว่า
อยู่หนองคายของแท้
เป็น
นะ
พี่น้องทางกัน
เจ้าเคยเห็นเต็มตาบ่
ทางบ้านเราเด้อ
เขาเชื่อกันแล้วเราก็เชื่อตาม
บ่กูเคยเห็นไง
เอาเคยเห็นเหรอ
เคยเห็นเนาะเคยเห็นแบบใดเอาเอาข้อยถามเจ้าเบิ่งดูมื้อหนึ่งเจ้า
เออ เคยเห็น
ครับครับผมครับผม
เคยเห็นแบบใด
เคยเห็นแบบเป็นพลุขึ้นจั่งซี้แหม
ครับ
บั้งไฟพญานาคก็บ่เคยเห็นเป็นนั่นดอก
อ๋อ ครับ แต่ เอ้า พ่อกับแม่เพิ่นบอกมาเคยเห็นแต่น้อยเท่าใหญ่แม่นบ่
แม่นโอ๊ย
จักปีแล้วเจ้าเจ้าเห็นมานี่ตั้งแต่เกิดแม่นบ่
โอ้ตั้งแต่เกิดซาวแปดซาวเก้าแล้วนี่
อ๋อ บัดนี้คันเฉพาะมื้อวันอิหยังเพิ่นมาน่ะ
โอ้ยมาเฉพาะวันนั้นเทศกาลเพิ่นตั่วเพิ่นเพิ่นสิมาเทศกาลนั่นวัน
เทศ เทศกาล วันเข้าพรรษารึออกพรรษา
เข้าพรรษาเข้าพรรษาแหน่ออกพรรษาแหน่เข้าพรรษาก็ออกออกออกพรรษานี่ก็แล้วแต่อั่นที่บ้านหนึ่งสิออกแล้วแต่เดะ
อ๋อครับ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 
อันนี้แล้วแต่เดะ
เอ้า บัดนี้ถามทุกคนแล้วบัดนี้
เราไม่ทำคนเหนือว่ะพญานาค
บ่าวอิสระสิมาสรุปให้ฟังว่า ผม
พญานาค
ก็บ่แม่นคนหนองคายดอก แต่
อืม
เป็นคนอุดร แต่ว่าผมก็เชื่อถืออยู่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ
บ่เชื่อถือซำบ่
เชื่อถือ
ไม่คนเชื่อเขาเชื่อ
ผมเป็นคนอุดรก็เชื่อถือทุกคน
แต่แต่ผมไม่เชื่อป่ะ
แต่ว่าทุกคนนี่ บางคนอาจสิเชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่ง
บ่ ต้องคันคนนั่นเบิ่งอยู่น่ะที่ไปหนองคายน่ะก็ต้องเห็นน่ะพญานาคอะชูอยู่อะ
เอาปั้นไว้ใช่ไหม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
แม่น
จั่งใดก็กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอิสระเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีปั้นไว้เลย มันสิเข้าอั่นจังหวัดกูนี่
กดติดตามให้พี่น้อง กดติดตามมาแน่คน
มึงก็ มึงก็ต้องเห็นล่ะ
แถววัดนะ
ทุกๆแก่งๆแก่ข่อยเนี่ย
บ่บ่เห็นบ่แถววัดเลยล่ะอยู่ในป่าเลย
กดติดตามมาแน่อีพ่ออีแม่ข่อย